พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอปายสูตรความว่า อภูตวาทีนิริยังอุเปติ โยวาปิกตวานะกโรมีติจาหะ อุโภปิเตเปจะสมาภวันติ นิหีนกัมมามนุชาปรัตถะ ชนผู้กล่าวคำไม่จริงย่อมเข้าถึงนรก ชนใดทำบาปกรรมแล้วกล่าวว่าไม่ได้ทำแม้คนทั้งสองนั้นย่อมเข้าถึงนรกเหมือนกัน ชนทั้งสองพวกนั้นเป็นมนุษย์ผู้มีกรรมเลวทราม ละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า คนพูดมุสา พระองค์ตรัสเอาไว้ชัดเจนว่า ผู้กล่าวเท็จจนเป็นปกติ ละโลกแล้ว บาปนั้นจะทำให้ตกลงไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากของมุสาวาทอย่างเบาที่สุด เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ จะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ชีวิตจะต้องเจอมรสุม ในเรื่องอตภัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งที่ผ่านมา หลวงพ่อได้อธิบาย รายละเอียดขอบข่ายของการผิดศีลข้อ4คือมุสาวาท อย่างละเอียดละออ ให้ลูกๆก็ได้รับฟังกันแล้ว ซึ่งมีทั้งมุสา อนุโลมมุสา และปฏิสวะ มีทั้งโทษหนัก โทษเบาแตกต่างกันไป ถ้อยคำบางอย่างเป็นเพียง กล่าวพลั้งเผลอ ไม่ได้มีเจตนา แต่ก็มีวิบาก สำหรับวันนี้มีตัวอย่างของผู้สร้างวจีกรรม นำโอตภัยมาสู่ตนเอง เป็นเหตุให้เข้าถึงนรก ยาวนานถึง1พุทธันดร แม้พ้นจากมหานรกแล้ว วิบากกรรมยังส่งผล ให้มาเกิดเป็นเปรต มีลักษณะตัวเป็นคน หัวเป็นหมู เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานเถระ ลงจากภูเขาคิชกูฏ พร้อมกับพระลักขณเถระ ท่านได้ทำการยิ้มแย้มในสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อพระลักขณเถระถามว่า ท่านผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ ทำให้ท่านแสดงการยิ้มแย้ม พระมหาโมคคัลลานะกล่าวตอบว่า ท่านผู้มีอายุ เวลานี้ยังไม่เหมาะที่จะตอบปัญหานี้ ท่านจึงถามกระผมอีกครั้ง เมื่อเราทั้งสองได้อยู่เฉพาะ พระพักตร์ของพระบรมศาสดาเถิด จากนั้นก็ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ตามปกติ เหมือนที่เคยปฏิบัติ เมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้ว ก็ได้ชักชวนกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระลักขณเถระ จึงขอโอกาส ถามเรื่องเดิมกับพระมหาโมคคัลลานเถระ เมื่อมานั่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดา ก็ได้คำตอบว่า ผู้มีอายุ ก็ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่ง ร่างกายของมันประมาณ3 คาวุต มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีศีรษะเหมือนสุกร มีหางเกิดที่ปาก และหมู่หนอนจำนวนมากมาย ได้ไหลออกจากปากของเปรตสุกร เนื่องจากผมไม่เคยเห็นสัตว์ที่มีรูปอย่างนี้มาก่อน จึงได้ทำการยิ้มแย้มให้ท่านได้เห็น พระบรมศาสดา ตรัสชมเชยพระมหาโมคคัลลานะ ท่ามกลางคณะสงฆ์ ที่ประชุมกันในขณะนั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกของเรามีจักษุหนอ แม้เราตถาคต ก็ได้เห็นสัตว์นั้น ที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์เหมือนกัน แต่ไม่ได้พูดให้ใครฟัง เพราะต้องอนุเคราะห์ชนเหล่าอื่นที่ยังไม่เชื่อ เพราะบุคคลใดฟังแล้ว ไม่เชื่อสิ่งที่ตถาคตได้กล่าวไว้ ความไม่เชื่อนั้นอาจจะเป็นภัยต่อตัวเขาเอง บัดนี้เราได้มหาโมคคัลลานะเป็นพยาน จึงกล่าวต่อหน้าพวกเธอ ว่าที่โมคคัลลานะพูดนั้น เป็นเรื่องจริง ภิกษุสาวก ฟังเรื่องนี้แล้ว จึงอยากรู้เรื่องราวความเป็นมา ของสุกรเปรต ก็ได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กรรมบุพกรรมของเปรตนั้นเป็นอย่างไร เขาทำกรรมอะไรเอาไว้ จึงได้มาเกิดเป็นเปรตสุกรพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดา ตรัสเล่าถึงบุพกรรมของเปรตนั้นให้ฟังว่า นับย้อนถอยหลังจากนี้ไปหนึ่งพุทธันดร เป็นยุคของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มนุษย์ในยุคสมัยนั้น มีอายุยืนถึง 20,000 ปี ครั้งนั้น มีพระเถระสองรูป มีความรักใคร่ปรองดองกันฉันพี่น้อง คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บำเพ็ญสมณธรรมอย่างมีความสุข ตามอัตภาพ ในอาวาสใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่ง พระเถระสองรูปนั้น รูปหนึ่ง มีพรรษา60อีกรูปหนึ่งมีพรรษา59พระเถระที่มีพรรษาน้อยกว่า จะคอยถือบาตรและจีวรของพระเถระ และได้ทำวัตรปฏิบัติทุกอย่าง เหมือนกับท่านเป็นสามเณร จึงคอยช่วยปัดกวาดเสนาสนะ ซักจีวร ตักน้ำฉันน้ำใช้ถวายพระมหาเถระ พระเถระทั้งสองรูป อยู่กันอย่างสมัครสมานสามัคคี ดุจพี่น้องท้องเดียวกันนั้น ก็มีพระธรรมกถึกรูปหนึ่ง เดินทางมาขอพักที่วัดของท่านทั้งสอง บังเอิญว่าในวันนั้น เป็นวันธรรมสวนะ พระเถระทั้งสอง จึงนิมนต์พระธรรมกถึก แสดงธรรมให้ฟัง พระธรรมกถึก ก็กล่าวธรรมกถา โดยสำนวนโวหารที่ไพเราะสนอโสต พระเถระทั้งสอง ครั้นได้ฟังแล้วก็มีจิตยินดี อิ่มเอิบเบิกบานใจที่ได้ฟังธรรม จึงนิมนต์ให้พระธรรมกถึก อยู่นานๆ ก็จะได้ฟังธรรม ที่มีความสุขุมลุ่มลึก โดยที่พระเถระทั้งสองไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่า เรื่องราวฉานในเพศสมณะของพวกท่าน กำลังจะบังเกิดขึ้นในไม่ช้า พอวันรุ่งขึ้น พระเถระทั้งสอง พาพระธรรมกถึก กลับไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน หลังจากทำภัตกิจเสร็จ ได้กล่าวเชื้อเชิญพระธรรมกถึก ให้แสดงธรรม โปรดญาติโยม ครั้นชาวบ้านได้ฟังธรรมแล้ว ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ได้กล่าวนิมนต์ให้ท่านมาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ในวันถัดไป พระเถระทั้งสองก็ได้พาพระธรรมกถึก ออกเที่ยวบิณฑบาต และก็มาแวะพักฉันภัตตาหาร ที่บ้านทานบดีซึ่งได้นิมนต์เอาไว้ ครั้นเหตุการณ์ดำเนินไปอย่างนี้ พระภิกษุผู้อาคันตุกะ ก็มีจิตคิดเป็นอกุศลว่า วัดนี้ บรรยากาศสงบ ร่มรื่นน่าอยู่ ข้าวปลาอาหารก็ไม่ขาดตกบกพร่อง เราสมควรจะอยู่ที่แห่งนี้ แต่ถ้าหากพระสองรูปนี้อยู่ด้วย ก็จะทำให้เป็นอุปสรรค ต่อการแสวงหาลาภสักการะของเรา เพราะพระเถระทั้งสองรูปนี้ มีความมักน้อยสันโดษเกินไป และมีความเคารพยำเกรงต่อกันดุจพี่น้อง เราควรจะหาทางกำจัดพวกท่าน ออกไปจากวัดแห่งนี้ให้ได้ เพื่อความอยู่เป็นสุขของตัวเราเอง เมื่อคิดกลอุบายได้แล้ว พอตกเย็น พระธรรมกถึก ได้ไปเทศน์ในพระเถระทั้งสองรูปฟังตามปกติ ครั้นพระอนุเถระขออนุญาต กลับไปพักที่กุฏิก่อน พระธรรมกถึก จึงได้โอกาสสนทนากับพระมหาเถระ2 ต่อ 2ว่า ท่านผู้เจริญ ผมมีเรื่องบางอย่าง ที่อยากจะเล่าให้ท่านฟัง แต่เกรงว่าหากพูดไป ท่านอาจจะรับไม่ได้ ก็จะกลายเป็นบาปของผมเสียเปล่า พระมหาเถระคะยั้นคะยอว่า ท่านมีเรื่องอะไร จะให้ผมช่วยก็บอกมาเถอะ อย่าได้เกรงใจไปเลย พระธรรมกถึก ทำเป็นนั่งตึกตรองอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วบอกว่า ท่านผู้เจริญ เรื่องที่จะพูดนั้นสำคัญมาก ถ้าพูดไปแล้วท่านจะไม่สบายใจ ว่าแล้วขอตัวกลับที่พัก โดยทิ้งประเด็นเรื่องสำคัญ แต่ไม่กล้าพูดเอาไว้ ทำให้พระมหาเถระ แม้อยากจะปล่อยวาง แต่ก็ไม่ได้ที่จะนำกลับไปคิดที่กุฏิ วันต่อมา พระธรรมกถึก ได้เข้าไปหาพระอนุเถระ ได้พูดจาเหมือนกับที่ได้พูดค้างไว้ กับพระมหาเถระ ทำอยู่อย่างนี้3 วันติดต่อกัน จนพระเถระทั้งสองรูป เริ่มระแวง และอยากจะรู้เรื่องที่พระธรรมกถึก ปกปิดเอาไว้ ส่วนว่าพระธรรมกถึก จะมีทีเด็ดอะไร มีกลอุบายในการขับไล่ พระเถระทั้งสองรูป ออกไปจากวัดได้อย่างไร ก็ให้มาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต